มากเลยนะฮะน้องร้องเพลงสองแล้วน้องต้อนนะฮะ
คนละฝั่งเหรอ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะ จากจบในช่วงของการแฟร์ไปแล้วนะฮะกันทุกคนครับในช่วง หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะก็จะเข้าสู่บรรยากาศของคอนเสิร์ตนะฮะก็
เอาละครับตอนนี้ครับเราก็
ก็จะแบบ
เราก็มีปืนพร้อมกันนะครับไม่ใช่ครับ
เข้า ที่ คอนเสิร์ต
นะฮะ
ก็
ไปกันได้เลยปืนพอๆกันนี่เป็นเกมเพนบอลนะ
ครับ
บอล
เราจะมาแข่งกันนะ
มันจะมีอยู่สอง player ครับ
ใครยิงไม่โดนเยอะที่สุดชนะ
ต้องเป็น player หนึ่ง
เออ
ผมเป็น player สองเองครับผมเป็นเกมจาก True High Speed Internet นะครับ
ตอนนี้ก็เดินขบวนกัน
ใช่ครับ คือ
อย่างเต็มที่เลยนะฮะเชียร์กันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
เขา ยิงกันนะพี่ แต่ไม่เคยเล่นอย่างนี้เหมือนกันนะ ลองดูให้พี่เขา
ลูกกระปืนจะเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นจะเป็นลูกยางแบบเอ่อที่ไม่อันตรายต่อสุขภาพนะฮะ
เวลาหิวก็สามารถนำมาเคี้ยวกินได้
มันไม่ใช่องุ่นครับ
เอาไม่ใช่อาหาร
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ เอาไว้ยิงอย่างเดียว
ใครใครยิงเข้าเป้าเข้าเร็วมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะครับผม
ใช่ครับ โอ้ตอนนี้มีเรามีแก๊สด้วยนะครับสองคนอัดแก๊ส
ไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะชมพูเขียวตอนนี้กำลังไปที่บางบางแน่นอนนะฮะโอเคไปใช่ป่ะใช่ป่ะไปที่นู่นป่ะโอเคโอเคนะฮะ
แก๊ส
น้องสาลีรออยู่นะครับไปได้เลยนะฮะตอนนี้ แหมดูบรรยากาศสนุกสนานกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับว่าแต่ตอนที่วิ่งหลังเนี่ยไปเดินร่วมประมูลเขานะฮะ น้องพัชชามาแล้วนะฮะที่เราเลยนะฮะที่คุณมาด้วยนะ เพิ่งกลับมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนี่เองนะฮะ ว่าอย่างไรจ๊ะ
สำหรับใครนะคะ ค่ำคืนนี้อยากดูพี่ตุ้ยแบบหล่อที่สุดในโลก เจอกันได้ นะคะ พัชชาอยู่ตรงกลางตรงนี้จริงๆแล้วคือร้อนมากจะมาถ่ายน้ำที่เขากิน จะดี นะคะก็วันนี้ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะคือทำเพลงแบบสไตล์ล้มไฟไปเยอะแล้วนะคะสำหรับคืนนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ ฝากเรียนเชิญนะคะสำหรับแฟนคลับพัชชาที่ตามพัชชาไปบูธต่างๆนะคะ เจอกันที่บูธประมูลนะคะอย่าแพ้เขานะ วันนี้ค่ะเอามาสองอย่างค่ะอย่างหนึ่งคือแว่นกันแดดกับอีกอันหนึ่งเป็นสมุดวาดเขียนที่ข้างในเนี่ยมีรูปที่พัดวาดเองอันนั้นไม่ใช่พี่ ขอโทษอันนั้นเอาไปฝากพี่ภาค อันนั้นพี่ภาคชอบโดเรมอนนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเจอกันที่บูธประมูลค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าสมุดวาดภาพแล้วก็แว่นตาของน้องพัชชานะฮะ มีใครประมูลไปด้วยในระดับโลกนะใครจะไช่วงของแว่นตาแล้วก็สมุดวาดภาพของน้องพัฒนานะแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่างที่บอกนะฮะคอนเสิร์ตวันนี้น้องๆเขาเตรียมการแสดงมาเองนะฮะ ตอนแรกก็ลุ้นกันว่าเตรียมมาเองจะดูกันเองหรือเปล่า แต่รับรองนะโอ้มาขนาดนี้สนุกสนานแน่นเอียดกันขนาดนี้รับรองสนุกสนานกันแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของพัชชาก็ไปที่ mini stage นะฮะสตูดิโอของเราได้ส่วนตอนนี้ผมกำลังพยายามติดต่ออยู่นะฮะว่า ของรักของพี่ตุ้ยเนี่ยตอนนี้เอาไปถึงไหนแล้ว นั่งทำหน้าไม่สวยอยู่นะฮะตอนนี้ทำหน้าเมื่อยอยู่นะฮะ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเรามีการถ่ายทอดสดไปยังทรูวิชั่นนะฮะช่องสิบเจ็ดนะฮะ หน้าอาจจะไม่สวยนะ เออใครที่ออกจากบ้านมาแล้วได้บอกผู้ปกครองที่บ้านไว้นะฮะอาจบางท่านอาจจะโกหกลูกไว้นะ ว่าเดี๋ยวแม่ไปวัดนะลูกอะไรอย่างนี้ลงลงกล้องไว้นะฮะ เดี๋ยวจะไปโผล่ทางช่องสิบเจ็ดนะฮะลูกอาจจะอ้าวนานคุณแม่จะมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงนะฮะอ่านะฮะก็วันนี้มาสนุกสนานกันแบบครอบครัวนะเชื่อว่าวันนี้ก็มากันแบบครอบครัวกันหลายครอบครัวนะฮะก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานเต็มที่นะฮะเจอกล้องทีวีก็บ๊ายบายทักทายโอ้โหทางบ้านด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้มีการถ่ายทอดสดทางทรูวิชั่นช่องสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตอนนี้อ๋ออ๋อมีการประมูลมาแล้วนะฮะตอนนี้เป็นคิวของมิวสิกนะฮะเป็นเสื้อนะฮะเป็นเสื้อโอ้โหเดี๋ยวเขาหน้าแม่เจ้า ผมไม่อยากจะเอาเสื้อมาร่วมประมูลจริงเสื้ออะไรเนี่ยตอนนี้ไปถึงสามหมื่นหนึ่งพันบาทโอ้ยจะเป็นลมนะฮะดูนี่ว่าจะไล่น้องพันคิวทันหรือเปล่านะแปดหมื่นสามรวมตอนนี้ก็แสนกว่าแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ถือเป็นว่าเป็นการรวมพลังของครอบครัวนะฮะ เอ เอฟ นะฮะการธุรกิจการศึกษาด้วยแล้วก็ เอ เอฟ ที่มาร่วมทำการกุศลกันนะฮะแล้วก็จะได้สนุกสนานร่วมกันด้วยนะฮะครอบครัว ก็ เลยนะฮะแหมก็ชักอยากแล้วนะฮะตอนนี้ประมูลกันดังมากใกล้ๆดูนะครับเรามากันเข้ามาเข้าเลยนะฮะวันนี้